คำถามประกันสังคม rewrite รับเงินบำนาญอยู่เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ กลับมาเป็นผู้ประกันตนนะครับ ประกันสังคมหยุดจ่ายนะ ก็คือกลับมาเป็นผู้ประกันตนแล้วเนี่ย เงื่อนไขนะครับที่ได้รับบำนาญเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอันสิ้นสุดลงนะ เพราะว่าคุณกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนไง ประกันสังคมก็จะหยุดจ่ายบำนาญทันทีนะครับ เพราะนั้นคำถามที่เขาถามมาก็คือ ถามว่าถ้าเกิด หลังจากทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้วออกจากที่ทำงานหรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งนะครับ ถามว่าจะได้รับบำนาญยอด สี่พันห้าร้อย บาทต่อหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือได้รับต่อแน่นอนครับ เพราะว่าหลายท่านเป็นกันนะ บางท่านเนี่ยอายุครบแล้วล่ะนะ อายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วก็ออกจากงานแล้วนะครับ แล้วก็กินบำนาญ แต่มันมีเหตุให้กลับไปทำงาน อาจจะเพราะ ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านนั้นๆ แล้วเขาก็อยากจะจ้างนะครับ เราไปแล้วอีกอย่างหนึ่งการกลับไปทำงานของเราเนี่ย มันไม่ได้ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวละ มันอาจจะทำงานเพื่อความสุขนะ เพราะออกมาจากที่ทำงานหรือ หรือ เกษียณอายุเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีอะไรทำ รู้สึกว่าไม่สนุกนะครับ กับชีวิตที่ไม่มีอะไรทำนะ บาง บางท่านคิดอย่างนั้นจริง บางท่านอยากทำงานตลอดเวลา เพราะนั้นเขาก็กลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประกันสังคมก็จะหยุดจ่ายเงินณตอนที่ได้บำนาญนะครับ เขาหยุดจ่ายเพราะคุณกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตน มัน ผิดเงื่อนไขของการได้รับบำนาญนะครับ พอกลับเข้าไปทำงานปั๊บได้เงินเดือนด้วย มีความสนุกในการ ทำงานด้วย แล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วย ทำงานอยู่อาจจะปีสองปีนะครับ แล้วก็รู้สึกอ่ะพอแล้ว ให้คนอื่นมาทำแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็ออกจากประกันสังคม เอ่อ ออกจากการทำงานนะครับ แน่นอนพอออกจากการทำงานคุณก็จะมารับบำนาญต่อนะ เพราะว่าบำนาญมันต่อเนื่องนะ มันไม่ได้ขาดตอนไปไหนนะครับ คุณก็ออกมาได้รับบำนาญต่อนะครับ คือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน แล้วก็เข้ารับบำนาญนะครับ คุณก็จะได้รับบำนาญที่คุณเคยได้ต่อ เห็นไหม ดีไหมล่ะนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เรื่องที่ดีเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยมีความสามารถ แล้วก็อยู่ในงานที่ต้องการความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ประสบการณ์สูงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งประสบการณ์เรามีค่านะ เราผ่านการทำงานมาหลายสิบปีเงี้ย สามสิบปีอย่างเงี้ยนะครับ ประสบการณ์มันเคี่ยวจนข้นแล้วอะนะครับ เพราะนั้นการกลับไปทำงานในช่วงอายุมากมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร นะ เพราะว่าบางคนไม่ได้กะจะกลับไปทำงานเพื่อ หวังที่จะหาเงิน หาทองอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ มัน บั้นปลายมันเป็นช่วงของการหาความสุขให้กับตัวเองละนะครับ เขาก็อาจจะทำงานเพราะอยากมีความสุข เพราะบางคนรักในงานที่ทำแล้วก็มีความสุขในงานที่ทำมันเหมือนกับได้ชาร์จแบตอะถ้าไม่ได้ทำงานแล้วมันจะห่อเหี่ยว แต่ถ้ากลับไปทำงานแล้วมันเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง มันก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการใช้ชีวิต เพราะนั้นการทำงานมันไม่ใช่ เรื่องที่ลำบากหรือเรื่องที่หรือเรื่องที่ต้องต้องทนทำไปอย่างเดียวนะบางคนการทำงานมันคือชีวิตนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะได้รับต่อแน่นอนเรื่องบำนาญนะครับหลายท่านมีข้อสงสัยประเด็นนี้นะครับก็หมดข้อสงสัยได้เลยนะ คือคุณได้รับบำนาญต่อแน่นอนนะครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์นะครับต่างๆนะดีแค่ไหนล่ะคือกลับเข้าไปทำงานได้เงินอีกอะได้เงินอีกที่จะดูแลชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับเงินที่จะช่วยสะสมในช่วงบั้นปลายหรือบางท่านเนี่ย นะครับเงินเก็บน้อยนะคือ เกษียณอายุแล้วแต่เงินเก็บไม่ไม่ค่อยมี นะครับการกลับไปทำงานในช่วงที่อายุมากหรือช่วงที่ได้รับบำนาญมาเท่าไม่เท่าไหร่แล้วแล้วมันมีโอกาสให้กลับไปทำงานมันก็เป็นการสร้าง สร้าง เพิ่มเงินนะครับเพิ่มเงินที่ใช้ในการเกษียณได้อีกทางหนึ่งนะครับบางคนก็มองในในมุมที่ต้องกลับไปหาเงินเพราะเงินไม่พอก็ไม่ผิดอะไรทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละชีวิตนะครับของแต่ละคนนะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย